สบู่เหลวล้างมือมหัศจรรย์
ทำไมหนูถึงอยากทำสบู่ล้างมือคะ
เพราะในห้องหนูมันจะใกล้จะหมดแล้วค่ะ เพราะว่าหนูได้นำไปใช้เวลาไปที่อื่นค่ะ เพราะจะได้ไม่ต้องเสียอยากรู้วิธีการการทำสบู่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำสบู่เหลวล้างมือกันนะคะ ส่วนผสมที่ต้องใช้มีดังนี้ค่ะ ผงข้นค่ะ มุกค่ะ กันเสียค่ะ น้ำเปล่าครับ หัวสบู่ เอ ดี สองห้า เค โอ ที ค่ะ น้ำหอมครับ เราไปทำสบู่เหลวล้างมือกันเลยค่ะ เอาหัวสบู่ที่ใส่หม้อค่ะ เทมุกลงไปแล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ เทน้ำหอมขึ้นไปครับ ใส่กันเสียลงไปค่ะ ใส่ เค โอ ที ลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผงข้นลงไปค่ะ เทสบู่เหลวใส่ขวดค่ะ สบู่เหลวล้างมือของพวกหนูเสร็จแล้วค่ะ